สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักหมวกไหมพรมใบนี้กันนะคะ ลายนี้นะคะเป็นลายที่ง่ายแล้วก็ถักเสร็จได้ไวนะคะ เหมาะสำหรับทุกๆวัยเลยนะคะ เราสามารถเพิ่มขนาดได้ตามที่เราต้องการได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน
เริ่มงานนะคะ เราจะเริ่มทั้งหมด54โซ่ ครบ54โซ่นะคะ เราจะบวกเพิ่มอีก1ทีนี้นะคะย้อนมาในหลักที่2เราจะลอหอนะคะลอดผ่าน เป็นหลักแรก หลักที่2นะคะ เราจะถัก half double crochet นะคะ หรือตัว T นั่นเอง หลักที่2นะ ควักขึ้นมาจะมี3ห่วง ลอดผ่านงานทั้งหมด เราจะถักระหว่างลอหอ กับตัว T นะคะ ยาวไปเรื่อยๆ ดูมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลักที่3ถักลอหอ หลักที่4นะคะ ถักตัว T หรือตัว half double crochet นะคะ ถักสลับกันไปเรื่อยๆ จนได้44หลักนะคะ หลักที่44จะถักตัว T แบบนี้นะคะ10หลักสุดท้าย เราจะทำการถักล้อหอลอดผ่านทั้งหมด5ห่วง ตรงนี้นะคะ ถ้าคนไหนกลัวหลงนะคะ ให้เราใส่ marker ไว้ได้นะคะ ให้เราล้อหอ ไปอีก5ห่วงนะคะ อีก5หลัก3แล้วนะคะ หลักนี้หลักที่3 4 5จบแถวที่1นะคะ เอาง่ายๆก็คือเราถักตั้งแต่ ตำแหน่งแรกมาจนถึงที่ ตำแหน่งก็คือหลักที่49 5หลักสุดท้ายเราจะเว้นไว้นะคะ ต่อไปนะคะโซ่1แถวที่2นะคะ เราก็จะถักลอหอไปอีก5ห่วง ลอหอนะคะ ไปทั้งหมด5หลักนะ ตรงนี้นะคะ คนไหนกลัวหลงก็ใส่ marker ไว้ได้นะคะ1ถักที่เส้นหลังนะ2 3 4นะคะ แล้วก็หลักที่5พอครบหลักที่5นะคะเราก็จะถักตัวที่ ถ้าให้สังเกตนะคะคือ หลักตรงเนี้ย ก็คือหลักที่44เราจบด้วยตัวที พอเราพลิกขึ้นมาในด้านแถวถัดไปเราก็ต้องเริ่มด้วยตัวทีนะคะ ส่วนแถว ที่อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยหันหน้าด้านถูกนะถ้าเราเริ่มต้นด้วยรอหอเราก็ต้องรอหอทุกแถวนะคะ ถ้าเป็นด้านบนของหมวก เราจบด้วยตัวทีเราพลิกกลับมาเราก็ต้องเริ่มด้วยตัวทีนะคะให้สังเกตง่ายๆตรงนี้พันหัวเข็มค่ะถักที่เส้นหลัง สลับด้วยกับรอหอนะคะ แล้วก็ที่เส้นหลัง ลายเขาจะตรงกันกับ ตอนที่เราถักมานะคะ รอหอ แล้วก็ถักทีนะคะ ยาวไปนะคะจนถึงท้ายแถว พอถึงท้ายแถวเขาจะจบด้วยการรอหอตรงนี้ ท้ายแถวที่2นะคะจบ ตรงนี้ ด้วยการรอหอ ต่อไปนะคะโซ่1แถวที่3นะคะเราก็จะถักกลับไป เริ่มต้นที่การรอหออย่างที่พี่นางบอกก็คือลายเขาจะตรงกันทุกแถว ในฝั่งด้านขอบหมวกนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการรอหอทีรอหอที แต่พอเราจบช่วงก่อนจะถึงปลายหมวกนะเราจะจบที่ตัวที นะคะ เราจะถัก สลับกันไป ตรงนี้ก็คือรอหอนะคะ รอหอ ตัวนะคะ รอหอหลักแรก ที่เส้นหลังนะ ที่ รอหอค่ะ แล้วก็ที อย่าลืมนะว่าเราถักที่เส้นหลังนะคะถักไปเรื่อยๆทั้งหมด44หลัก เดี๋ยวเรามาถักตรงนี้พร้อมกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในแถวที่3นะคะเราถักมาเรื่อยๆจนครบ44หลัก ตรงนี้จะเหลือ5หลัก ตรงนี้อีก5หลักเป็น10หลักใช่ไหมคะทีนี้เราจะทำการรอหอ ต่างจากแถวที่แล้วก็คือ แถวที่แล้วเรารอหอ5ครั้งตอนนี้เราจะรอหอยาวไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง การรอหอเชื่อมต่อที่แถวแรกด้วยให้เป็น10หลัก รอหอนะคะ ตรงนี้ เป็น ครั้งที่1 1 2 3นะคะ ที่เส้นหลังเหมือนเดิม 4หลักที่5อยู่ตรงนี้นะ ต่อไปหลักที่6ให้เราโยง ตัวไหมตัวเนี้ย มาตรงนี้ ในแถวแรกเลย แถวที่ ตำแหน่งที่6นะหลักที่6 7 8 9หลักสุดท้ายคือหลักที่10ก็คือตรงนี้ เราจะได้54หลักเหมือนเดิม นะคะดูนะ เห็นไหมงานเขาจะหดลงทีนี้นะคะในแถวที่4ขึ้นโซ่1แถวที่4นะคะเราจะทำการรอหอตั้งแต่ตรงนี้ หลักแรกมา10หลัก รอหอมา10หลักนะที่เส้นหลังนะคะ หลักที่1เส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ1 2 3นะคะ4 5 6 7นะคะ8 9ค่ะ10พอครบ10หลักเสร็จแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในแถวที่4นะ แถวที่4นะคะรอหอมา10หลัก ตอนนี้เราจะขึ้นหลักนี้ก็คือให้เราขึ้นตัวที เหมือนเดิม สลับด้วยการถักล้อหอนะคะ ยาวไป จนถึงท้ายแถวของแถวที่4ยาวนะคะยาวไปจนถึงท้ายแถวตรงนี้ค่ะ ท้ายแถวที่4ค่ะเราจะรอหอปิดแถวที่4นะคะ ต่อไปขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงานนะคะ พลิกชิ้นงานในด้านที่ถูก ต่อไปนะคะเราจะย้อน มากับ มาถักแถวที่1เหมือนเดิมนะคะ แพทเทิร์นนะคะ1ช่วงลายจะมีตั้งแต่แถวที่1 2 3 4นะคะทีนี้เราจะถักซ้ำก็คือถักตั้งแต่แถวที่1 2 3 4เหมือนเดิม ไปเรื่อยๆจนได้ ขนาด ก็คือรอบหัวของเรานั่นเองรอบศีรษะของเรา พี่นางจะถักให้ดูอีกหนึ่งแถวนะคะ ก็คือแถวที่1อย่าลืมนะว่าเราต้องถักตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่4ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีแถวที่5นะ ทีนี้ ดูแถวที่1ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่1มาแล้ว หลักแรกก็คือรอหอ หลักที่2ถักทีนะคะ หรือ half double crochet นะคะ สลับด้วยกับการรอหอ ไปทั้งหมด 44 หลัก แพทเทิร์นนะคะ พี่นางเขียนไว้ด้านบนนะคะ พิมพ์ไว้ด้านบน ดูไปด้วยถักไปด้วยก็ได้ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 44 หลัก ก็คือตำแหน่งนี้ เดี๋ยวเราถักตรงนี้พร้อมกันอีกทีหนึ่งค่ะ ครบ 44 หลักนะคะ ในแถวที่1ในช่วงลายที่2นะคะ ตรงนี้จะเหลือ 10 หลัก ให้เรารอหอนะคะ ในหลักที่ 45 เราถักไปรอหออีก 5 หลักนะคะ 1 2ใช้เล็บนะคะกับนิ้วเป็นตัวช่วยนะ 3 4 ตัวนี้ตัวที่5นะคะ พอครบ5หลัก เขาก็จะเหลือ5หลัก แล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเริ่มแถวที่2ของช่วงลายที่2นะคะ ให้เราวนไปดูแพทเทิร์นนะคะ ในแถวที่2ก็คือเราถักมา5หลัก ก็คือคอทอ5หลัก พอครบ5หลักเสร็จแล้ว ตรงนี้เราจบด้วยตัว T ใช่ไหมคะ ให้เราถักตัว T ที่เส้นหลัง ตัว T รอหอ T รอหอไปเรื่อยๆ จนจบท้ายแถวที่2ท้ายแถวที่2เราจะจบด้วยการรอหอ แล้วก็พลิก แถวที่3แถวที่3ก็ให้เราย้อนไปดูแพทเทิร์นในแถวที่3นะคะ แถวที่3เราถักยังไง ให้เราดูตรงนี้ด้วยเป็นตัวอย่างนะคะ ถักตรงนี้ดูเป็นตัวอย่าง พอแถวที่4แถวที่4ท้ายแถวที่4ก็จะ เราจะเชื่อมต่อ เหมือนกัน แถวที่3เนี่ยเราจะมาเชื่อมต่อในแถวแรก แถวที่4เราก็จะถักกลับไป ให้เต็มแถวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ถามกันมาได้ นะคะ เราถักไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่าง1ถึง4 1ถึง4ไปเรื่อยๆ จนได้รอบศีรษะของเรา เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงค่ะ
เราถักมาเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดรอบหัวของเรานะคะ ของพี่นางอยู่ที่ 17 ช่วงลายนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ หน้าตาลายด้านบน นะคะ จะเป็นประมาณนี้
ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราลองมา วัดขนาดดูว่าก่อนที่เราจะยืดได้ประมาณกี่เซนนะคะ ตัวนี้นะคะพี่นางวัดในด้านเซนจะได้ทั้งหมด ประมาณ38เซนนะคะ38เซนก่อนยืดนะ ถักทั้งหมด17ช่วงลายสำหรับคนที่ต้องการใบใหญ่กว่านี้นะคะให้เราเพิ่มช่วงลายขึ้นไปอีก แถวสุดท้ายนะคะที่เราหยุดนะคะจะหยุดอยู่ที่แถวที่4 1ช่วงลายจะมีทั้งหมด4แถวให้เราหยุดที่ แถวที่4นะคะก็คือตรง marker ที่ พี่นางใส่ไว้ก็คือตัวนี้ ทีนี้นะคะเราจะทำวิธีการ เย็บ หรือถักนะคะ ชิ้นงานให้เขาประกบเข้าหากันนะคะให้เขาติดกัน ตอนนี้เราอยู่ในด้านที่เราถูกอยู่นะคะ สังเกตยังไง ให้เราพลิกชิ้นงานอยู่ในด้านนี้ สังเกตปลายไหมนะคะปลายไหมถ้าเราอยู่ด้านขวาแบบนี้ก็คือด้านที่เราถูก ปลายไหมนะดูขอบลายที่เราถักมาตอนแรกๆนะคะจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ให้เราพับงานนะคะเข้า ประกบเข้าหากันแบบนี้ ปลายไหมจะอยู่ด้าน หน้าเรานะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะส่วนตรงที่เรา ถักเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านบนก็คือทางนี้ก็คือไหมตัวที่เราถักนะคะทีนี้เราจะทำการ ถัก หรือเราจะใช้เป็นตัวเข็มก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะเราจะสอดเข้าที่ โซ่แรก ที่เราเริ่มงาน ก่อนที่เราจะขึ้นแถวแรกนะ เราสอดนะคะสอดทีนี้เราสังเกตยังไงเห็นเป็นเส้นเฉียงแบบนี้ไหมคะเราจะถักตามเส้นเฉียงไปทีละหลักทีละหลัก ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะสอดเข้าที่เส้นหลังนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะให้เราควักไหมตัวนี้ลอดผ่านเข้ามา โซ่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สองก็คือให้เราสอดลงตรงนี้ สอดลงตรงนี้นะคะ ตำแหน่งต่อไปก็คือหลักที่สองก็คือให้สอดที่เส้นหลัง ควักไหมลอดผ่าน แบบนี้ ตำแหน่งต่อไปนะคะสอดเข้าไป แล้วด้านนี้สอดที่เส้นหลังควักไหมลอดผ่าน งานทั้งหมดเลย หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะสอดเข้า อันนี้คือเส้นหลัง แบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะตามตำแหน่งเลย จนถึง ท้ายงานตรงนี้ค่ะ เราถักประกบชิ้นงานนะคะ มาจนถึงตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง ดึงยาวนะคะ ไหมนะคะเราเผื่อเย็บนะคะ ด้านบน แล้วก็เผื่อเก็บด้วยนะคะ ดึงยาวเลย เราจะใช้เข็มนะคะ เป็นตัวช่วย เราเก็บปลายไหมทั้งสองเส้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราพลิกชิ้นงานในด้านที่ถูกออกมา เวลาเราใส่นะคะ เราก็หันด้านที่เราเย็บประกบกันเนี่ยไว้ด้านหลัง ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้นะคะ พี่นางดึงไม่แน่นนะ ถ้าคนไหนต้องการให้ชิดกว่านี้ก็ดึงให้แน่นกว่านี้นะคะ ลายด้านบนเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราลองพับขอบหมวกดูหลังจากที่เราพับขอบหมวกนะคะ หน้าตางาน จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ลายนี้นะคะ เป็นลายที่สวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถักง่ายเสร็จไวสำหรับมือใหม่ก็หัดถักได้นะคะ ตัวนี้นะคะ พี่นางถักไม่นานนะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ อาจจะขึ้นอยู่ขนาดของเข็มเราด้วย ถ้าเราใช้หัวใหญ่ก็ถักเสร็จไวนะคะ แต่เราต้องเลือกขนาดของไหมให้เข้ากับตัวเข็มของเขาด้วยนะคะ ถ้าเข็มใหญ่แต่ไหมตัวเล็กเส้นเล็กนะคะ ก็จะทำให้ลายที่เราถักเนี่ยเป็นช่องว่างเยอะนะคะ ให้เราเลือกตัวนี้ด้วยนะคะ หมวกใบนี้ไม่ถึง100กรัมนะ แต่เราต้องเตรียมไว้100นะคะ ส่วนไหมที่เหลือเราสามารถไปถักชิ้นงานอื่นๆได้นะคะ ถ้าคนไหนที่อยากได้กว้างกว่านี้ก็คือขอบหมวก รอบหมวกรอบศีรษะนั่นเองนะคะ ก็เราถักไปจนถึง100กรัมก็ได้นะคะ หมวกใบนี้นะคะสำหรับคนที่อยากได้ใบเล็กกว่านี้นะคะก็ให้เราลดช่วงตรงนี้ลง ตรงนี้ก็ให้เราเว้น10เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ แล้วให้ขึ้นโซ่ตั้งแต่ตอนแรกให้เป็นจำนวนคู่นะคะ ลายนี้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็หัดถักได้อย่างที่พี่นางบอกนะคะ หมวกใบนี้พี่นางตั้งใจนำเสนอเหมือนเดิมนะคะทุกๆคลิปเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีผลงานและคลิปต่อๆไปมานำเสนอด้วยนะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ